ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวในผลของกรรมดีและกรรมชั่ว ซึ่งมันเป็นผลที่คนผู้ทำนั้นจะต้องได้รับนะคะ ค่ะนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่ง และเรื่องราวของคุณยายท่านนี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็นตำนานหนึ่งของหมู่บ้านเลยทีเดียว ที่จะสอนให้ลูกหลานรุ่นหลังๆนั้น กลัวในผลของกรรม ลองฟังเรื่องราวของคุณยายท่านนี้ดูนะคะ นี่แน่หลาน เราได้ดีมีสุขแล้ว ก็อย่าลืมให้ทานคนที่เขาลำบากอย่าลืมถวายทานนะ ไปภายภาคหน้า เราจะได้ไม่มีวันตกต่ำ ให้หมั่นทำบุญทำกุศลเอาไว้ ในตอนที่เรากำลังมีแรงที่จะทำบุญทำทานไว้เถอะนะ ค่ะยาย หลานไม่เคยลืมที่ยายเคยบอกหรอกนะคะ ดีแล้วจ้ะ คนแก่พยักหน้าหงึกงักแล้วก็อมยิ้ม หลับตาพริ้ม เป็นสุขสุขของคนที่อยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่งเช่นแก ก็มีเพียงเท่านี้ ได้เห็นลูกหลานเป็นฝั่งเป็นฝา ครอบครัวอยู่ดีมีสุขเป็นปึกเป็นแผ่น แล้วก็ยึดมั่นในคำสั่งคำสอนของปู่ย่าตายาย เพียงเท่านี้ แกก็ไม่มีอะไรให้ห่วงอีกแล้ว ถึงจะตาย ก็ตายตาหลับได้แล้ว หนูจำได้ ทุกเรื่องที่ยายเคยสอนไว้ หนูจะสอนให้ลูกหนูได้สอนลูกสอนหลานสืบไป คุณยายไม่ต้องกังวลนะคะ คนแก่พยักหน้าแล้วก็ยิ้มอีก ปลาบปลื้มที่มีลูกหลานช่างเชื่อถ้อยฟังความ ไม่เห็นเรื่องที่ตนพร่ำสอนเป็นเรื่องคร่ำครึงมงาย จากนั้น หลังจ้องหน้าหลานด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข แล้วหญิงชรา ก็หลับตาลง แม้ว่าจะเหนื่อยอ่อนแรง แต่ในใจก็ปลาบปลื้มเป็นสุข แค่สังขารหรอกนะ ที่ยอมพ่ายแพ้แก่กาลเวลา แต่จิตวิญญาณของแกนั้น ยังแข็งแรงแกร่งกล้าไปด้วยสติและปัญญา อันสำนึกรู้ถึงความเป็นไปของธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันเป็นเรื่องธรรมดา และเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง ส่วนหลานสาวเมื่อเห็นผู้เป็นยายหลับตาลง แล้วก็ทอดลมหายใจสม่ำเสมอ อันเป็นสัญญาณได้ว่า แกกำลังอยู่ในห้วงนิทราลมแล้ว เธอก็ค่อยๆแกะมือที่เกาะกลุ่มกันอยู่นั้นออกแล้วค่อยขยับผ้าห่มให้บุคคลอันเป็นที่รักของตน ได้อบอุ่นขึ้น แล้วค่อยกระเถิบกายถอยออกมาอย่างเงียบกริบก่อนจะเดินสวนทางกับผู้เป็นแม่ที่หน้าห้องต่างฝ่ายต่างพยักหน้าให้กัน เป็นอันรู้ว่ากำลังจะผลัดเปลี่ยนหน้าที่กันในตอนนี้เอง หญิงชรา ที่นอนหลับนิ่งอยู่บนเตียงผู้ป่วยนั้น สังขารกายเหนื่อยอ่อนเต็มทนแล้ว หมอบอกญาติทุกคนได้เพียงเท่านี้แกจะอยู่หรือจะไปได้เมื่อไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับระบบกลไกของอวัยวะภายในที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งทำงานต่อไม่ได้แล้วส่วนอื่นๆก็พร้อมที่จะหยุดไปด้วยได้ทันที อายุของแกเกือบ90 ปีเต็มแล้วอวัยวะแต่ละส่วน ทำงานหนักมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน และนี่ก็คือที่มาของโรคชรา ที่ไม่ว่าจะใช้หมอเก่งขนาดไหน ยาวิเศษขนาดใด ก็ไม่อาจจะเยียวยาได้ แยกจากแม่แล้วหญิงสาวก็เดินไปที่ห้องอาหารของโรงพยาบาล สั่งกาแฟร้อนจากร้านกาแฟสด ที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นเตะจมูกมาแต่ไกลนั่นหนึ่งแก้วแม้ตั้งใจว่า จะแค่มาหาอะไรอุ่นๆรองท้อง แล้วก็จะกลับไปหาที่นั่งพิงสบายๆ ให้หลับได้สักงีบหนึ่ง แล้วจึงย้อนกลับไปดูยายที่ห้อง แต่เธอกลับเปลี่ยนใจ สั่งกาแฟ แล้วก็ถือถ้วยกระดาษไปนั่งดื่มที่ม้านั่งหน้าตึกแทน สายลม ยามหัวค่ำ ได้พัดโชยแผ่วพริ้ว กาแฟเข้มๆทำให้เธอสดชื่นขึ้น แต่ทว่าความทุกข์ในหัวใจยังมีอยู่ไม่ยอมลดรา แม้ว่าคุณหมอจะบอกให้เตรียมทำใจเอาไว้ แม้ว่าคุณยายดูท่าทีจะเหนื่อยอ่อนล้าแรงลงไปทุกที แม้แม่ของตนจะบอกว่า เราต้องเข้มแข็งกันทั้งสองคน เพื่อให้คุณยายเห็นว่าพวกตนสามารถอยู่ได้ คุณยายจะได้ไม่ต้องห่วงกังวลอะไรอีก แต่หญิงสาวรู้อยู่เต็มหัวใจว่า หากวินาทีใดที่คุณยายสิ้นลมไป มันก็คือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตอย่างแน่นอน นับตั้งแต่ลืมตาดูโลก นอกจากสายตา ที่แสดงรักอันลึกซึ้งจากแม่ของเธอแล้ว ก็ยังมีสายตาอีกคู่หนึ่งของคุณยาย ที่ได้จ้องมองเธอด้วยความรักแบบเดียวนี้เช่นกัน สายใยของความรักความผูกพัน ของคนทั้งสามวัยสามรุ่นนี้ ได้ผูกพันกันมาอย่างเหนียวแน่น เกินกว่าที่จะมีอะไรมาตัดสายสัมพันธ์ให้ขาดออกไปจากกันได้ นอกจากความตายเท่านั้น หญิงสาวจิบกาแฟไป ก็ได้นึกย้อนความหลังไปอย่างอบอุ่นหัวใจ ระคนเศร้าหมอง นี่เธอจะต้องเตรียมทำใจ อย่างที่คุณหมอบอกไว้จริงๆหรือ โลกนี้ ไม่ได้มีอะไรแน่นอนไปกว่าความตายหรอกนะลูก ทุกคนเกิดมาแล้วก็จะต้องตายทุกคน ไม่มียกเว้นใครทั้งนั้น ชีวิตคนน่ะจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อตอนที่ยังมีชีวิต ได้ทำความดีอะไรไว้บ้างก็เท่านั้นเอง ทางกรรมมันจะพาคนเราไปสู่จุดหมายนั่นเอง ทำกรรมดีไว้ ทางกรรมก็จะพาชีวิตให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆส่วนทำชั่วเอาไว้ ก็จะมีแต่เรื่องราวทุกโศกวิโยค ซ้ำในทางชีวิตจนสุดทางนั่นแหละ ถ้อยคำของคุณยายแต่หนหลัง ได้เด่นชัดขึ้นมาในความทรงจำ ทีละประโยค เหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาก็จะเรียบเรียงเรื่องราวขึ้นมาทีละเหตุการณ์ ให้หญิงสาวได้เพ่งพินิจไป ในหนทางชีวิตแต่เดิมของตน ของแม่และของคุณยาย มันเป็นความจริงที่ว่า ทั้งสามคนล้วนแต่ผ่านทางกรรมมาด้วยกัน และคุณยายผู้นำนาวาแห่งชีวิตของเธอ และของแม่ ก็ได้ชี้นำแต่กรรมดีมาสู่พวกตนเท่านั้น หนทางชีวิตจึงผ่านมาอย่างเรียบง่ายเรียบร้อยและงดงามในบั้นปลาย หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นทำความดีเข้าไว้นะหลาน นี่คือถ้อยคำที่ติดปากคุณยาย และติดอยู่ในใจของเธอมาสม่ำเสมอ พ่อน่ะเขาบุญน้อย เราน่ะอาภัพที่ขาดพ่อ แต่ยายกับแม่จะเลี้ยงดูหนูอย่างดีที่สุด หนูน่ะอย่าน้อยเนื้อต่ำใจที่เราไม่มีพ่ออุ้มชูเหมือนคนอื่นเขานะ พ่อเขาน่ะไม่อยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าเราจะขาดรักจากเขานะลูก ความรักนั้นน่ะพ่อเขายังส่งผ่านจากแม่มาถึงหนูนะ นั่นแหละหนูถึงได้เกิดมาก็เพราะความรักของพ่อกับแม่โดยแท้ไงลูก อันนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งคำสอนของยาย ที่หญิงสาวประทับใจไม่รู้ลืม เมื่อโตขึ้น จึงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไป นอกจากมีพร้อมแล้วทุกอย่าง เมื่อเรามีพร้อมแล้วอ่ะเราก็ต้องเจือจานต้องแบ่งปัน ต้องเผื่อแผ่ให้คนเขาที่ขาดนะลูก ทำอะไรก็จะต้องทำด้วยหัวใจ ด้วยเจตนาดีเป็นที่ตั้ง เราถึงจะได้ผลแห่งกรรมดีนั้นย้อนมาตอบแทน คำสอนหลายอย่างของยายนี้ มักมีตัวอย่างเป็นประกอบมาให้เธอได้เห็นด้วย ยายไม่ได้พูดถึงวิบากกรรมตัวอย่างเหล่านั้นมาให้หญิงสาวได้รับรู้ แต่เธอสดับด้วยเหตุและผลของตัวเอง ประกอบกับความเชื่อและคำสอนของยาย ที่คอยชี้แนะมาตลอด ทำให้เข้าใจเรื่องได้ชัดเจนเสมอ ในตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ในวัยที่ช่างจดช่างจำและช่างสังเกต เพราะความอยากรู้อยากเห็นตามวัย เธอชอบไปวัดกับยาย เพราะการไปวัด มันทำให้เธอได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรเยอะแยะไปหมด หนึ่งในตัวอย่างทางกรรมนั้น ก็ได้ผุดวาบขึ้นมาในความทรงจำทันที หญิงสาวยังจำได้ถึงเรื่องราวของยายไฝหลังโก่งได้ดี ก่อนหน้านั้น ยายไฝอยู่บ้านหลังใหญ่ มีเรือกสวนไร่นามากมาย มีวัวควายนับสิบสิบตัว ลูกหลานของแกก็อุ่นหนาฝาคั่ง เพราะว่าเป็นตระกูลใหญ่มาก่อน แต่แล้วหนทางกรรมก็ได้ทำให้ความวิบากต่างๆทยอยเข้ามาสู่ครอบครัวของแก ครอบครัวที่เคยเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ก็ค่อยทยอยห่างหายจากกันไป ไม่จากตายก็จากเป็น วิบากกรรมต่างๆหลั่งไหลเข้ามาราวกับสายฝนในฤดูมรสุม จากบ้านหลังใหญ่ ก็มาอยู่หลังเล็ก จากหลังเล็ก ก็มาอยู่กระต๊อบมุงด้วยหญ้าคา เรือกสวนไร่นาหายวับไป เพราะว่าลูกหลานไม่รู้จักทำกิน มุ่งเอาแต่สุขสบาย ขายสมบัติเก่ากินไปวันๆ ทุกวันนี้ ยายไฝจึงเหลือแต่ตัว กระต๊อบหลังที่อยู่ก็ขออาศัยปลูกในที่ดินทำกินเก่าของตนเอง แต่บัดนี้กลายเป็นเจ้าของอื่นไปแล้ว วันดีคืนร้ายลูกสาวที่หนีหายจากบ้านไป ก็ได้หอบหลานตัวน้อย มาทิ้งเอาไว้ให้ แล้วก็หลบลี้หนีหน้าจากแม่ไปเสียอย่างนั้น หลานน้อยของแกน่าสงสาร เด็กคนนั้นมีแต่ลำตัวเท่านั้นที่สมบูรณ์ นอกนั้น ฟ้าก็ประทานแขนขามาให้อย่างละนิดละหน่อย รูปร่างของเด็ก เหมือนรูปปั้นที่ยังไม่ทันเสร็จสมบูรณ์ดี แต่คนปั้นใจร้อนหรือว่าขี้เกียจเหลือจะเดาได้ช่างปั้น เขาแค่เอาก้อนดินอย่างละปั้นสองปั้น มาแหมะไว้ตรงส่วนที่จะเป็นแขนและขาให้กับเด็กคนนี้ คนปั้นคงขี้เกียจแม้แต่จะเติมส่วนที่เป็นนิ้วมือนิ้วเท้าให้ครบถ้วน รูปปั้น หรือเด็กที่ได้เกิดมามีชีวิตจริงอยู่บนโลกใบนี้ จึงน่าเอ็นดูและน่าสมเพชเวทนาเป็นที่สุด เสียงร่ำลือจากชาวบ้าน ที่ได้เห็นสารรูปของเด็กคนนี้ จึงมีทั้งเวทนา และพากันหันไปสอนลูกหลานของตัวเองว่า ให้ดูเป็นกรณีตัวอย่าง สมัยยังมั่งมีอยู่อ่ะขี้เหนียวนักเนี่ย พอวัดขออะไรคนยากคนจนไปขออะไร ก็เอาของไม่ดีให้เขา ให้ไปด่าไปแช่งไป ทำทานด้วยเจตนาแบบไหนก็จะได้ของแบบนั้นแหละกลับมา เมื่อก่อนน่ะเคยได้ยินแต่คำคนเขาว่าขี้จิกขี้จำขี้เหนียวขี้งก ลูกมันน่ะดำเหมือนหมิ่นหม้อ เพราะว่าคนมันใจดำไง ลูกมันถึงได้ออกมาตัวดำผิดพ่อผิดแม่ แต่หลานยายไฝเนี่ยนะไม่ยักกระดำแฮะแต่ดันเกิดออกมาเป็นคนด้อย นี่แหละนะ พวกคนพูดพูดเสร็จ ก็รีบมาเหงเคาะที่พื้นกันยกใหญ่ เพราะกลัวที่ว่า กรรมเพราะปากไม่ดีไปติฉินนินทาลูกคนอื่นแล้วมันจะมาเข้าลูกหลานของตัวเอง แต่เรื่องพวกนี้ ยายของเธอไม่เคยทำ ไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นให้ใครได้ยิน ยายกลับเวทนาหลานของยายไฝ มีขนมอะไร ก็จะให้เธอวิ่งเอาไปให้เด็กคนนั้นได้กินด้วย ถึงเทศกาลงานใด เธอได้เสื้อผ้าใหม่ๆ เด็กคนนั้นก็จะได้ไปด้วยหรือเวลาเจอเด็กคนนั้นที่ไหน ยายก็จะให้สตางค์เอาไว้ซื้อกินขนม แต่แทนที่ยายไฝจะยินดีรับความช่วยเหลือจากยายของเธอ ก็ได้กลับเอาน้ำใจของยายเธอไปหมิ่นแคลน ให้คนอื่นฟังเสียนี่ คนที่ได้เห็น ก็มักจะเอามาเล่าต่อ ให้แม่ของเธอได้ยินว่า ปากยายไฝ ก็ด่าว่ายายของเธอ และด่าว่าคนอื่นๆที่เวทนาหลานน้อยของแกด้วย แต่พอลับหลังคนเมื่อไหร่ ยายไฝก็คว้าเงินหลานมับเข้าพกที่ห่อของตัวเอง ขนมแม้สักคำหลานของแกก็ไม่เคยได้กิน เพราะว่ายายของตนไม่เคยเอาเงินที่เขาให้นั้นมาซื้อให้หลานกินเลย นั่นก็ยังไม่เท่าไหร่ ชีวิตของยายไฝแกยากลำบากลงแล้ว แทนที่แกจะสำนึกตัวเข้าวัดหรืออยู่ในศีลในสัตว์ แกก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ไม่ได้ทำตัวให้น่าสงสาร แต่ทำตัวให้คนครหาซ้ำๆซากๆวันพระวันศีลแทนที่แกจะหันหน้าเข้าวัดฟังธรรม เพราะว่าวัยปูนนี้แล้วควรที่จะหาความสงบทางจิตใจให้กับชีวิตในบั้นปลาย แต่แก กลับคว้ายอคว้าเบ็ดมุ่งสู่แม่น้ำ ถ้าไม่ตกเบ็ดก็ยกยออยู่เป็นนิดใครจะว่าจะเตือนก็ไม่ฟัง พอตกเย็นก็หิ้วพวงปลาออกเดินขายตามหมู่บ้าน ไม่มีใครซื้อเพราะว่าไม่อยากให้แกฆ่าสัตว์ในวันพระ แกก็ด่ากราดเข้าไปทั่ว คนไม่มีจะกินนี่เว้ยพระจะมาห้ามคนไม่ให้หิวได้ด้วยหรือไงวะ ปากของแกหยาบคายเอากับคนที่เขามาเตือนด้วยความหวังดีเช่นนี้ บางวันพระก็ยังเอาไก่มาเชือดหน้าบ้านให้คนที่เขาอุ้มผ่านดอกไม้ธูปเทียนหิ้วบินโตเดินผ่านหน้าบ้านเพื่อไปวัดในวันพระได้เห็นเสียอีก แกเป็นเช่นนี้ ยิ่งใครว่าแกร้ายก็ต้องร้ายให้เห็นกันจะๆไปเลย กับหลานน้อยแกก็ให้กินบ้างไม่ให้กินบ้าง ปากด่าทอมือทุบตีจนคนที่ได้พบได้เห็นก็ทนไม่ได้ ร้อนถึงเจ้าอาวาส ต้องมาขอเด็กไว้ ตอนนั้น เด็กอายุได้สัก8 ถึง 9 ขวบแล้ว พอช่วยเหลือตัวเองได้แต่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาอะไร เพราะว่ายายไฝแกไม่ใส่ใจ เมื่อเด็กมาอยู่ที่วัดแกก็ดูมีความสุขขึ้นเพราะว่าชาวบ้านช่วยกันดูแลไม่ได้ให้อดให้ใส่เสื้อผ้าดีๆแล้วก็ได้รู้หนังสือบ้าง ส่วนยายไฝ พอเห็นหลานเป็นสุขแทนที่จะดีใจ แกกลับตีโพยตีพายหาว่าชาวบ้านรุมรังแกแก เพราะว่าพอหลานไม่อยู่ ทุกความช่วยเหลือที่เคยได้จากหลานแล้ว เคยเผื่อแผ่ไปถึงแก ก็พลอยหดหายไปด้วยที่สุดแกจึงตามมาดูแลหลานที่วัด วันพระวันเจ้าก็จะกวาดลานวัดแกรกๆให้คนอื่นเขาเห็น ทุกคนก็ชื่นชมว่ายายไฝได้กลับเนื้อกลับตัวได้แล้วก็พากันอนุโมทนาสาธุ พอวัดเลิกแล้วแกก็ขมีขมันไปช่วยเขาเก็บกวาดในวิหารในโบสถ์แต่ที่ไหนได้มีมือดีเห็นแกคว้าเงินที่ชาวบ้านถวายพระในขันดอกใส่ไว้ในอกเสื้อสินนี่ ผู้คนก็ว่าแกร้ายจนเกินจะเยียวยาได้แล้ว แต่จะทำยังไงได้ แกเกิดที่นี่โตที่นี่ไม่มีที่จะไป จะขับไล่ไปที่ไหนได้ และคงไม่มีใครใจไม้ไส้ระกำอย่างนั้นกับแกเป็นแน่ ต่อให้แกร้ายแต่กับคนที่เคยเห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ก็ทำอะไรแกไม่ลง เงิน10 20ก็ให้มาเอาไปเถอะเงินพระเงินเจ้าทั้งนั้น ชาวบ้านพากันปลงในการกระทำของยายไฝ และก็ไม่รู้ว่าจะทำกันยังไงต่อไป ยายของเธอจึงให้ยายไฝ มาทำงานที่บ้านให้บ้าง พอให้แกได้มีเงินซื้อข้าวของเองบ้าง อย่างน้อยแกจะได้ไม่คิดลักขโมยเงินจากพระอีก แต่แม้จะมีรายได้แล้ว ยายไฝ แกก็ยังทำบาปเช่นนั้นอยู่ มันเป็นวิบากกรรมของเขานะ เราไปห้าม ก็เท่ากับทำให้เขาทำบาปเพิ่มเขาไม่พอใจเราไปทำอะไรมากกว่านี้เพื่อประชด หรือว่ามาแช่งชักเรา กรรมมันก็จะเข้าตัวเขาอีกเตือนแล้วไม่ฟัง ก็คงจะต้องปล่อยเขาไป ยายบอกแม่ของเธอแบบนั้น แล้วก็ปรามไม่ให้แม่ไปตอแยอะไรกับยายไฝอีก ดังนั้นเรื่องราวของยายไฝ จึงอยู่ในสายตาของเธอตลอด ยายไฝทำงานอยู่กับครอบครัวเธอหลายปี แต่ก็ไม่ได้สม่ำเสมอ นึกอยากมาก็มา นึกอยากไม่มาก็หยุดไปเสียเฉยๆ แล้วพอถึงคราวจะหยุดทำ ก็เอายายกับแม่ของเธอไปด่าเสียหายเสียเยอะแยะ แต่ทั้งสองคนก็วางตนนิ่งเฉยเสีย เพราะคิดว่าชาวบ้านคงจะเลือกได้แยกแยะได้ว่าควรจะเชื่อปากยายไฝดีหรือเชื่อในการกระทำ ของทั้งสองคนดี หลานน้อยของแก ยังคงอยู่กับวัด ลูกหลานแกมาเยี่ยมยายไฝบ้างแต่ก็ไม่ได้เห็นว่าแกสุขสบายขึ้น บางคนเห็นว่าไม่ได้มาหามาเยี่ยม แต่ว่ามาเอาของของแกที่ชาวบ้านให้เอาไว้ เงินเก็บที่แกมีอยู่ก็ได้ถูกลูกหลานจากแดนไกล มาหยิบยืมไปเสียเยอะ ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ยายไฝก็ยังคงใส่เสื้อผ้าขมุกขมอม แม้ยายจะให้เสื้อผ้าใหม่แกไปเยอะมากแกก็ไม่ยอมใส่ อ้างว่าเสียดายของ จะเก็บไว้ใส่งานบุญใหญ่งานปีใหม่ แต่จนแล้วจนรอดไม่ว่างานไหนๆแกก็ไม่เคยหยิบมาใส่สักที พอถึงวันที่แกลาโลกไปแล้ว คนที่ช่วยกันทำงานศพแกก็พบกองเสื้อผ้า ที่ยายของเธอให้ไป กองพะเนินเทินทึกอยู่ที่มุมห้อง โดนปลวกกัดแทะเสียเกือบครึ่ง คนที่เคยได้ยินแกพูดเรื่องนี้ก็บอกว่า ยายไฝ มักจะพูดให้ได้ยินเสมอว่า มันมีเรื่องอะไร ที่จะทำให้ยายของเธอได้หน้าได้บุญ แกยอมใส่ของของยาย ก็เท่ากับว่า เจตนาของยายจะสำฤทธิ์ผลแล้ว การใส่เสื้อผ้าที่ยายให้ ก็เป็นการส่งเสริมให้ยายได้บุญหนักหนาเข้าไปอีก คนอะไรมันจะคิดยิบคิดย่อยได้ขนาดนั้นวะ คนที่ได้ฟังก็ได้แต่รำพึงกันเช่นนั้น แล้วก็ส่ายหน้า แต่ถ้าจะวิเคราะห์กันจริงจังแล้วก็คงพูดได้ว่า ยายไฝเป็นคนเคยรวยมาก่อน ความมั่งมีของแกในอดีต ทำให้แกมีอัตตาสูง ไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากใครแบบตรงๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องแอบรับแอบทำนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกับที่พ่อแม่ของแกเคยทำมาก่อน จนกระทั่งร่ำรวยมาจนถึงรุ่นแก ว่ากันว่าพ่อแม่ของแกทำการค้าไม่ซื่อไม่ใสมาก่อน ไม่ซื่อไม่ใสอย่างไรเป็นเรื่องที่เธอไม่รู้และยายก็ไม่ได้พูดถึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้จริงๆทำไมจะไม่จริงถ้ามันซื่อใสจริงอ่ะมันก็ต้องเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้สิแต่นี่อะไร อยู่ๆก็พินาศไปทีละอย่างสองอย่าง กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว คนทำดีอ่ะสวรรค์เขาไม่ลงโทษแบบนี้หรอกวะ พวกชาวบ้าน ก็ได้พากันสรุปแล้วก็พูดแบบนี้มาตั้งแต่เธอเล็กจนโต เรื่องของยายไฝหลังโกงยังอยู่ในคำเล่าลือของชาวบ้านเสมอ จึงถือเป็นอีกตำนานหนึ่งของหมู่บ้าน ที่สอนให้คนกลัวหนทางสู่กรรมชั่วกันรุ่นต่อรุ่น พอถึงช่วงแห่งบั้นปลายของชีวิต เมื่อความตายมาเยือน ยายไฝ ก็ไม่ได้มีช่วงท้ายของชีวิตที่สุขสงบเหมือนยายของเธอเลย ในวัยใกล้60หลังที่โก่งลง โก่งลง จนหน้าแทบจะติดพื้นของยายไฝนั้น เหมือนแกกำลังแบกความทุกข์แบกกรรมเอาไว้จนสุดแรงเกิด ชาวบ้านบอกว่าที่แกต้องก้มหน้าดูดินแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าขนาดแกแก่เฒ่าแล้ว ก็ยังงมหอยมาขายอยู่เป็นนิด วันๆก็ได้แต่ก้มหน้าหาหอยอยู่กลางทุ่ง พอได้มากพอก็จะแบกใส่หลังลุยน้ำข้ามทุ่งเอามาใส่ถุงเดินขาย พอขายไม่ได้ก็จะขังมันเอาไว้ข้ามวันข้ามคืนแล้วก็ไปหาใหม่เรื่อยๆ ไม่เว้นวันพระวันเจ้าเหมือนที่เคยเป็นมาในตลอดชีวิตแกทุกทนจนเข้าดินเข้าหญ้า ก็เพราะกรรมไม่หยุดไม่หย่อน ไม่มีเว้นช่วงใครเขาเคยขอซื้อหอยจากแกมาปล่อยลงน้ำเพื่อทำทาน แกก็ด่าแหลกลาน หาว่ามันทำให้แกหาหอยหาปูปลาไม่ได้อีก หลังๆ แกจึงตัดก้นหอยเสียก่อนที่จะเอาใส่ถุงไปเดินขาย แกตัดหนทางคนที่เขาอยากจะช่วยแกและช่วยหอยเสียอย่างนั้น พอขายไม่ได้แกก็หว่านหอยที่ตัดก้นแล้วเหล่านั้นลงน้ำ ปล่อยให้มันตายฟู่ฟ่องลอยน้ำ เย้ยหน้าเย้ยตาคนกลัวบาปกลัวกรรม วันที่แกล้มเจ็บจนตายลงนั้น ไม่มีใครรู้ใครเห็นไม่มีลูกหลานล้อมหน้าล้อมหลัง ไม่ได้กินยาแม้สักเม็ดเพื่อรักษาตัวให้บรรเทาความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าแกตายไปแล้วก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน เพราะกว่าที่จะมีคนเดินผ่านหน้าบ้านแก แล้วได้กลิ่นเหม็นนั้น จะเดินเข้ามาดูก็เห็นหนอนขึ้นตัวแกยุบยับ น่ากลัวเหลือใจแล้ว ชาวบ้านช่วยกันทำศพให้แกอย่างน่าเวทนาในชะตากรรม ในหนทางกรรมที่แกสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง เป็นหนทางที่คนอื่นๆพากันละเว้น แต่ตัวแก กลับมุ่งตรงไปหามัน เหมือนจะเยาะเย้ยฟ้าดินอย่างนั้นแหละ กาแฟหมดถ้วยพอดี เมื่อหญิงสาวได้นึกถึงอดีต นึกไปถึงบั้นปลายชีวิตของยายไฝหลังโกง คนแก่คนหนึ่ง ที่ได้ตายไปอย่างน่าอเนจอนาถใจ ตายไปอย่างไม่รู้ว่า ทางกรรมของตนนั่น จะนำพาให้แกไปพบจุดจบเช่นนั้น และทางกรรมของแกอีกเช่นกัน เป็นทางกรรมตัวอย่างที่จะนำพาให้คนอื่นๆได้เห็นทางคู่ขนานที่ดีคู่กันไปด้วย ทางกรรมชั่วกับทางกรรมดี แม้ว่าจุดบรรจบแห่งเส้นทางสองสายนั้น จะเป็นความตายก็ตามที แต่ทางที่แกทำไว้นั้น มันได้ทำให้คนที่ยังอยู่ได้รู้ว่าควรจะเลือกเดิน บนทางเส้นไหนดี โทรศัพท์มือถือของหญิงสาวสั่นเบาๆ เมื่อยกขึ้นมาดู ก็เห็นว่าเป็นเบอร์ของแม่ตนนั่นเอง เธอใจหายวาบ รีบกดโทรศัพท์ขึ้นมาพูด พร้อมกับรีบจ้ำฝีเท้าไปยังห้องพักผู้ป่วยของโรงพยาบาล ที่คุณยายของตนนอนรักษาตัวอยู่ทันที ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ ค่ะน้องๆคะเรื่องราวของยายไฝหลังโก่งนี้นะคะก็คงจะทำให้น้องๆเลือกได้แล้วใช่ไหมคะว่า เส้นทางในความดีหรือว่าความชั่วสิ่งไหนเราควรที่จะเดินไป
ไม่มีอะไรเหนือกรรมทุกข์หรือสุขคอยชักนำเป็นเพราะกรรมที่ก่อไว้ นาทีกรรมสมังพลังแน่ไซ ไม่มีอิทธิพลใดใหญ่กว่ากรรมที่ทำที่ก่อ ทำชั่วทำดีทำได้ไม่มีรีรอใครสิ้นแล้วหนออำนาจกรรมรอบังคับเรา
ค่ะนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะก็คงจะสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะแต่ที่สำคัญนะคะอุทาหรณ์สอนใจในนิทานเรื่องนี้จะต้องเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนกับน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาของนิทานกฎแห่งกรรมแล้วนะคะขอขอบพระคุณในการติดตามรับฟังนะคะพบกับนิทานกฎแห่งกรรมได้ทุกๆวันในช่วงเวลานี้วันนี้เวลาหมดเวลาต้องลาคุณผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
หนักเบา จิตตกต่ำถลำลงเต็มที่ว่าบุญบาปไม่มีแม้ เพียงแค่เงา กรรมยัง ไม่ มาส่งผล ก็หลงตน ทำแล้วทำเล่า พอหมดบุญเก่า ก็ถึงคราวเป็นไป